สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับเกดอีกเช่นเคยพร้อมกับของรางวัลจากเจี้ยนตึงซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะวันนี้เราก็มาแจกของรางวัลกันนะคะอีกเช่นเคยค่ะแล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีที่รับของรางวัลเหล่านี้ไปตามเกดมาเลยดีกว่าค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กับคุณผู้ชมผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลของเราไปแต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับเขากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ชื่อลูกน้ำค่ะ
นี่นะคะคุณพี่ลูกน้ำตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
อ่า เป็นเซลส์ขายบ้านค่ะ
เป็นเซลล์ขายบ้านนะคะตอนนี้เป็นไงบ้างคะมีผลกระทบจากโควิดไหมลูกค้าน้อยลงไหมช่วงโควิด
อ่า อ่า ช่วงโควิดนะคะ อ่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีนะคะ จะไม่กระทบใช่ๆเพราะก็ยังใช่
ไม่ค่อยมีไม่กระทบก็ยังขายบ้านได้เหมือนเดิม
ยังมีลูกค้าเข้ามาเหมือนเดิมค่ะทั้งลูก่ค้ากรุงเทพ
นี
แต่ว่าที่จะน้อยลงก็แค่ลูกค้าต่างชาติเฉย ๆแค่นั้นเองค่ะ
อ่านะคะก็ไม่ค่อยมีผลกระทบสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทย
ใช
ที่มาซื้อนะคะกับโครงการบ้านด้วยนะคะ
่ ใช่
โชคดีจังเลยอ่ะแล้วทีนี้ผลกระทบในการใช้ชีวิตค่ะเวลาเราออกไปไหนเราป้องกันชีวิตตัวเองยังไงบ้าง
ถ้าใช้ชีวิตอ่า ก็คือใส่แมสค่ะ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ตลอดอาค่ะก็คือก็ต้องปัง
ค่ะ อืมนะคะก็ต้อง
ป้องกันตัวเองค่ะช่วงนี้
ใช่นะไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหน
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าไม่ธุระจำเป็นจริง
<laughs>
ๆ ก็จะไม่ค่อยออกค่ะ จะอยู่
ก็คือออกจากบ้านแล้วก็มาทำงานอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยเที่ยวไม่ไป
ใช่ เป็นสาวไม่ค่อยเที่ยว <chuckles>
อ๋อ ค่ะโอเคค่ะนะคะอ่ะอันนี้คือในส่วนของด้านคุณพี่น้ำนะคะแล้วทีนี้เกดขออนุญาตถามนิดนึงว่าพี่น้ำเนี่ยเอ่อรู้จักเจี้ยนตึงของเราบ้างไหมหรือว่าเคยใช้บริการเจี้ยนตึงซูเปอร์มาร์เก็ตเจี้ยนตึงเคเบิลทีวีบ้างไหมคะ
อ๋อ อ๋อ เคย เคยค่ะ ก็คือจะซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะอาก็คือ
นี่ไปช้อปปิ้ง
ใช่ จะไปซื้อของอยู่ทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ อา
นี่เยี่ยมมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีของรางวัลจากเจี้ยนตึงซูเปอร์มาร์เก็ตมอบให้คุณน้ำไปเลย
อาขอบคุณค่ะ
นี่นะคะเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆด้วยละกันนะคะไงเกดก็ฝากไปช้อปปิ้ง
ได้
ตลอดตลอดต่อไปเลยละกันนะคะกับเจี้ยนตึงซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับคุณผู้ชมนะคะใครที่บอกว่าอยากเป็นสมาชิกกับเจี้ยนตึงเคเบิลทีวีของเรานะคะทีวีบวกเน็ตตอนนี้เข้าถึงตั้งแต่ชะอำจนถึงประจวบแล้วนะคะเข้าทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวใครอยากเป็นสมาชิกกับเราเดี๋ยวเกดขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยละกันแล้วก็ในส่วนของเอ่อทางด้านคุณลูกค้าท่านใดที่บอกว่าหรือว่าพี่น้ำเนี่ยนะคะมีเพื่อนมาจากต่างจังหวัดนะคะอยากจะได้บ้านพักหรือว่าโรงแรมนะสะอาดนะคะแล้วก็ปลอดภัยมีกล้องวงจรปิดตลอดเลยนะคะทุกจุดทุกซอกทุกมุมเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ราคาสตาร์ทแค่ห้าร้อยบาท
ได้ค่ะ
อ่ะ
อืมได้ค่ะ
นะคะแนะนำกันได้ด้วยละกันฝากไว้ด้วยนะคะกับ G House ของเรานะคะโรงแรม G House ด้วยนะคะมีบ้านพักนะคะรายเดือนหรือว่าจะเป็นรายวันก็แล้วแต่นะคะรับรองได้ว่าสะอาดปลอดภัยนะคะแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองนะคะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆนะคะเดินทางสะดวกปลอดภัยด้วยนะคะฝากไปด้วยละกันนะคะกับเจี้ยนตึงของเราด้วยนะคะวันนี้เกดกับพี่น้ำต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนละกันพบกันใหม่ค่ะสัปดาห์หน้าเกดจะไปแจกของรางวัลให้ใครโปรดติดตามด้วยวันนี้บ๊ายบายค่ะ